สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful เดี๋ยววันนี้จะพามาผูกบุญสัมพันธ์กับชาวจังหวัดลำปางที่วัด
เขาเขาเคยได้กินกับคนนะเนี่ย
ศรีรองเมือง จังหวัดลำปางกันนะครับ ผมอยู่ในตัวเมืองนะครับผมหรือเรียกอีกวัดหนึ่งว่า วัดท่าคะน้อยพม่านะครับผมก็เป็นวัดที่เอ่อเขาเรียกว่ามีความโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะครับผมวันนี้ก็หรือเรียกอีกวัดอีกวัดหนึ่งว่าก็เป็นของเขาเรียกว่าชาวไทยใหญ่เนาะวัดศรีรองเมืองเนี่ยสร้างโดยพ่อเฒ่าจองตะกาอินตะ คหบดีชาวไทยใหญ่ครับ ที่เข้ามา ทำไม้ในเมืองลำปางของบริษัทแห่งหนึ่ง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ตรงกับรัชสมัยของ เอ่อสมเด็จ พระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เหตุที่มีอาชีพตัดไม้ โค่นต้นไม้ในป่า จึงได้สร้างวัด
สะอาดพี่
ศรีรองเมืองนี้ได้เพื่อเป็นที่พึ่งทางจิตใจ ขอเข้ามาต่อธรรมชาติ โดยใช้ช่างฝีมือชาวพม่าในการบูรณะจากวัดเดิมที่มีอยู่ก่อน ชื่อวัดศรีรองเมือง สะกดเพี้ยนมาจากคำเดิมที่เรียกว่าวัดศรีสองเมือง ซึ่งสร้างขึ้นบนพื้นที่ของสำนักสงฆ์อันที่มีชื่อตามนามสกุลของผู้บริจาคที่ดิน นี่ก็
แสดงว่าน่าจะติด
เป็นบรรยากาศภายในนะผมเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศไปเลย วันนี้ไก่เยอะมากนะครับผมลองไปเที่ยวชมดู อ่า นะครับผมก็เป็นวิเอ่อเขาเรียกว่าตรงนี้จะเป็นเอ่อวิหารที่มีลักษเอ่อเขาเรียกว่าลักษณะแบบวิหารไทยใหญ่ในทางภาคเหนือซึ่งมีลวดลาย สลักปิดทองและเครื่องไม้ประดับที่สวยงาม เป็นไม้สักนะผม วิหารเป็นอาคารสองชั้น มีหลังคาซ้อนกันแบบพม่า ชั้นล่างก่ออิฐปูน ส่วนชั้นบนทำด้วยไม้ ส่วนภายวิหารประดับ ฐานพระประธานที่ทำจากไม้ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางของเรือนยอด บนวิหารเป็นเรือนไม้นั้นมีเสากลมใหญ่เรียงรายกันหลายต้น แต่ละต้นประดับประดาด้วยลวดลาย จำหลักไม้สักและกระจกสีแวววาวสวยงามงดงาม พระพุทธรูปบัวเข็มเป็นพระพุทธเป็นพระองค์ประธานของวิหารแกะสลักจากไม้ศิลปะศิลปะแบบพม่า มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระพุทธรูปองค์นี้ว่า สมัยก่อนมีไม้สักท่อนขนาดมหึมาไหลตามแม่น้ำวัง มาแล้วติดอยู่ท่าน้ำหลังวัดศรีรองเมือง ชาวบ้านจึงได้ช่วยกันนำท่อนไม้มาเก็บรักษาไว้ที่วัดและกราบไหว้กัน จนวันหนึ่งมีฝนตกฟ้าร้อง ลมพัดแรงมาก ปรากฏว่าเทียนที่จุดไว้บนท่อนไม้ไม่ยอมดับ ศรัทธาชาวบ้าน คือทางภาคเหนือเขาจะเรียกว่าศรัทธาเนาะ แต่บ้านเราเขาจะว่ามีจิตศรัทธาเนาะ เออ ชาวบ้านพร้อมด้วย
บ่อโบราณ บ่อน้ำมนต์นั่นแหละพี่
พ่อเฒ่า จองตะกาอินตะ จึงได้ให้ช่างมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปแบบพม่า
ฝนป รอยๆฝนปรอยๆ
แล้วจึงนำมาประดิษฐานไว้ที่วิหารที่วัดนะครับผมก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่ได้เอามาชมที่จังหวัดลำปางอำเภอเมือง ก็
ฝนปรอยๆ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องทุกท่าน ก็ได้ให้ประวัติแบบคร่าวๆไปนะครับผม สิ่งหนึ่งที่ผมทำคลิปขึ้นมาเพื่อส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวกราบไหว้พระ และเป็นที่ระลึกนะครับผมแล้วก็ให้กับตัวเองในวันหนึ่งที่เรามาดูมาย้อนดูนะครับผมในสิ่งที่เราได้ทำคลิปออกไปนะครับผมก็ลูกลูกไก่เต็มเลยแล้วก็ไก่เต็ม ถ้าใครได้มาไก่เขาจะวิ่งมาหาทันทีเขาเหมือนว่าเออเหมือนเหมือนมีญาติโยมเคยเอาข้าวมาให้กินนะครับผมถ้ามาวัดนี้ก็ลองมาดูนะครับ